สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยค่ะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกท่านค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหุ้นจีนค่ะทุกคน เช้าบ่ายวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะนะคะทุกคน ไปค่ะทุกคนค่ะ ไปดูวันที่ สิบแปด นะคะพี่น้อง วันที่ สิบแปด นะคะ ใจให้เด่นรอบเช้า สอง และ หนึ่ง นะคะ เด่นรอบบ่าย ห้า และ สี่ นะคะ รอบเช้าบนมา ศูนย์ แปด เก้า ล่าง หก สาม นะคะ ทุกคน รอบเช้าคือหลุดนะคะ ทุกคนค่ะ มาเข้าเด่นประจำวันคือ หก นะคะ ทุกคน รอบบ่ายนะคะ ใจให้ ห้า และ สี่ นะคะ ทุกคน บนมา แปด ห้า หนึ่ง นะคะ ทุกคน วันนี้มาคู่ตัวเด่นนะคะ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า นะคะ ทุกคน ได้หรือเปล่านะคะ ล่าง ศูนย์ หนึ่ง นะคะ เด่นประจำวันมาอยู่เด้อ หนึ่ง มารอบบ่ายสองเด้งนะคะ ทุกคน มาค่ะทุกคน มาลุ้นต่อนะคะ ลุ้นต่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ทุกคนค่ะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆเช่นเคยนะคะ เด่นรอบเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด อยู่ที่ ห้า และ สี่ ค่ะทุกคน ห้า นะคะ ห้า สาม ห้า สอง ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า แปด ห้า หก ค่ะ สี่ นะคะ สี่ ห้า สี่ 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 สอง สี่ สาม สี่ เจ็ด สี่ แปด ค่ะ เด่นบ่ายค่ะทุกคน เด่นบ่ายอยู่ที่ สี่ และ สาม นะคะทุกคนค่ะ วันนี้เลข สี่ เบิ้ลนะคะ จะเข้าเลขเบิ้ลหรือเปล่าเรามาลุ้นนะคะ สี่ ห้า สี่ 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 แปด สี่ สอง สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง ค่ะ สาม นะคะทุกคน สาม สี่ สาม ห้า สาม สอง สาม เจ็ด สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ จ้าทุกคน มาดูนะคะ มาดูคู่ตัวเด่นค่ะห้า สี่ สี่ สามนะคะใครไม่ชอบคู่ตัวเด่นก็เหมือนเดิมนะคะสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ก็รอดูท้ายคลิปนะคะจะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ลดเหลือลงรอบละสี่คู่นะคะตอนนี้ดูคู่ตัวเด่นนะก่อนนะคะสำหรับคู่ตัวเด่นสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกคน ห้า สี่ สี่ สามค่ะห้า สามนะคะสี่ก็สี่ ห้า สี่ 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 สามนะคะทุกคน สี่ด้านล่างสี่ ห้า สี่ สี่นะคะสามก็สาม สี่ สาม ห้าค่ะ เลขเด่นประจำวันจันทร์อยู่ที่เลขสองและเลขเจ็ดนะคะเบิ้ลประจำวันคือสอง สองและเจ็ด เจ็ดค่ะทุกคน มาดูค่ะคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะห้าค่ะห้า สอง ห้า เจ็ดค่ะทุกคนวันนี้ไม่ติดคู่ตัวเด่นค่ะสี่นะคะสี่ สอง สี่ เจ็ดค่ะ สี่ด้านล่างนะคะเหมือนกันสี่ สอง สี่ เจ็ดค่ะทุกคน สามนะคะสาม สอง สาม เจ็ดค่ะทุกคน เลขจีนไม่ติดคู่ตัวเด่นนะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะถ้าใครชอบใจก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะคะทุกคนกดติดตามกดคอมเมนต์นะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะทุกคนขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ